ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงกับ ห้า ปีภาพแรกครอบครัวปลดล็อกแอฟร่วมเฟรมสงกรานต์พร้อมลูกสาวน้องปีใหม่ ถือว่าที่ผ่านมาระยะเวลากว่า ห้า ปีหลังจากที่แอฟกับสงกรานต์ได้เลิกรากันไปและจากนั้นทั้งคู่ก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตแต่ว่าก็ทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับน้องปีใหม่ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เห็นโมเมนต์ร่วมเฟรมระหว่างแอฟสงกรานต์และลูกสาวเลย ส่วนเรื่องสถานะความสัมพันธ์ของสาวแอฟเองก็ได้ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้ได้มีคนคุยแล้ว ตอนนี้อยู่ในช่วงของการพัฒนาความสัมพันธ์และทางด้านสงกรานต์เองก็ได้มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับดาราสาวอยู่นั่นเอง ล่าสุดก็เรียกได้ว่าทำเอาฮาไปทั้งโลกออนไลน์กันเลยทีเดียวถือว่าเป็นภาพที่งดงามเมื่อสาวแอฟทักษอรเผยโมเมนต์ครั้งแรกร่วมเฟรมสงกรานต์เตชะณรงค์อดีตสามีพร้อมหน้าน้องปีใหม่ลูกสาวสุดรักและคุณปู่คุณย่าหลังแยกทางกับอดีตสามี โดยแอฟโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นเป็นอีโมจิความหมายดีๆหน้ายิ้มยกมือไหว้หัวใจและยังได้แท็ก ไอ จี ของอดีตสามีและคุณปู่คุณย่าด้วยโดยปู่ไพวงศ์ของน้องปีใหม่ก็เข้ามากดไลค์ด้วยท่ามกลางแฟนๆกดไลค์กันรัวๆพร้อมทั้งเข้ามาคอมเมนต์ดีใจกับภาพแห่งมิตรภาพสวยงามในวันนี้ที่ได้ปลดล็อกแล้วทั้งนี้สงกรานต์ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าขอบคุณครับ นอกจากนี้ก็ได้มีภาพเบื้องหลังดีต่อใจเมื่อคุณปู่ปู่ไพวงศ์โพสต์ภาพร่วมเฟรมทั้งปู่กับหลานพ่อกับลูกสาวและภาพพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าที่แฟนๆต่างดีใจในมิตรภาพของภาพแห่งรอยยิ้มพร้อมเผยเบื้องหลังด้วยว่าปีใหม่จะไปเที่ยวปู่เลยฝากดอลลาร์ไปช้อปปิ้งรูปเฟรมนี้ปีใหม่จัดเอง งานนี้ก็เลยมีแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมอาทิคุณแอฟเคยให้สัมภาษณ์ไม่เคยเสียใจกับการตัดสินในเรื่องชีวิตคู่และไม่เคยเสียใจที่ได้เจอคุณสงกรานต์เพราะเจอคุณสงกรานต์ถึงได้ของขวัญที่มีค่าที่สุดคือน้องปีใหม่สถานะต่างคนต่างกลับไปใช้ชีวิตของตัวเองแต่ที่คงอยู่คือหน้าที่ครอบครัวที่ให้เกียรติกันและกันทั้งในอดีตและปัจจุบัน ดีใจมากที่ได้เห็นคุณแอฟกับคุณสงกรานต์กลับมาร่วมเฟรมกันอีกครั้งในฐานะพ่อและแม่ของลูกเอาจริงๆตั้งแต่แยกทางกันคุณแอฟไม่เคยพูดถึงคุณสงกรานต์ในการที่ไม่ดีเลยคุณจะพูดแต่ว่าแอฟขอพูดแค่ในส่วนของแอฟและยังให้เกียรติต่อคุณสงกรานต์เสมอไม่เคยได้ยินคุณแอฟพูดถึงคุณสงกรานต์ในทางลบเลยทั้งๆคนที่เจ็บสุดตอนนั้นคือคุณแอฟ ต่างคนต่างให้เกียรติไม่พูดถึงกันในทางลบไม่อ้างอิงอีกคนไปตลอดชีวิตชอบและชื่นชมทั้งคู่รักทั้งคู่ไม่ใช่แค่แม่แอฟกับสงกรานต์ที่ปลดล็อกนะคะคนนอกอย่างเราก็รู้สึกปลดล็อกปลดอคติที่มีต่อสงกรานต์ด้วย เชื่อว่านับจากวันนี้ไปแม่แอฟจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ความรักใหม่กับคนใหม่ได้อย่างสวยงามสบายใจและไม่ต้องมีเรื่องรักในอดีตให้มาขุ่นเคืองจิตใจยินดีด้วยกับน้องปีใหม่ลูกสาวที่เกิดจากความรักของพ่อแม่ลูกสาวที่ได้รับการอบรมเลี้ยงด้วยจากแม่แอฟอย่างดียินดีด้วยกับสงกรานต์ได้รับมิตรภาพดีๆกับแอฟอีกครั้ง ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกซึ่งกันและกันเลยทีเดียวระหว่างแอฟและสงกรานต์